เก็บผักบุ้ง
อืม มันหยับ
เก็บผักบุ้ง
ปุ้ง
ได้เยอะไหม
ได้เยอะ
ไหนผักบุ้งเกิ้ล
นี่
เอามาโชว์กล้องสิ ไหนผักบุ้งเกิ้ล
โอ้ ได้เยอะเยอะแล้ว
เขาไม่เก็บแบบนี้เหรอ <laughs> เบิ่งดูล่ะพี่น้อง กูเกิลเก็บผักบุ้งเบิ่งดูล่ะ
มามาลึกๆเลย
ไหน
ไปหนูไปลึกๆ
ไม่เลยเหรอ
อืม นั่งเลย
<laughs> นั่งเลยสิ
นั่งเลย
พากันนะเก็บผักบุ้ง อยู่ในป่าอ้อยผักบุ้งงามงามจ้ะเบิ่ง ได้ตั้งหลาย <laughs> เบิ่งน้องกูเกิลเก็บนะ เบิ่งน้องกูเกิลเก็บ ไหนเก็บยังไงเก็บผักบุ้ง เก็บโชว์สิ เก็บแบบนั้นนะ ได้ได้เอาผักบุ้งในมือมาให้เบิ่งดู ได้แบบใด <laughs> เขาเก็บแบบนี้ครับ เอาไปกินกับตำส้มจ้ะ ยอดกำลังงามเลยเบิ่ง
แม่หนูไว้
ไหน
ไปกินกับตำส้ม
เอาหนูก็จะกินกับตำส้มในของหนู <laughs> เราไปทำส้มตำกินเนาะโอเคไหม อืม อย่าเอามาเอาวางไว้ก่อนลูก อ้วนเลย มันเก็บอุ้มกันไป มาประมาณตรงนี้ สิอ่อนผักบุ้งหลายจ้ะพี่น้องเอ้ยเก็บเอาเก็บเอาเบิ่งดูล่ะได้กำบักใหญ่หนึ่งป๊าดพู้นน่ะ ยอดงามคักไปขึ้นบ้านจ้ะย่างขึ้นมาก็มาเห็นหัวปีก็เอาแวะเก็บเอานำจักหน่อยหัวกำลังพอดีบัดห่าได้ไปเฮ็ดกับข้าวกินแลงจ้ะโอ้ยพู้นน่ะอย่างงามเว้าแล้วก็ไปจ้ะขึ้นบ้านกันขึ้นบ้านกันได้เทิงผักบุ้งได้เทิงหัวปีมื้อนี้ไป